สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย 2 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกเป็นโครงกระทิงแดง KS72 นะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ เดินทางมาสั่งซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ลูกค้าจากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มาอุดหนุนกับโครงกระทิงแดง KS72 ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานสำหรับราคาโครงกระทิงแดง KS72 ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน สภาพสวยอย่างนี้ราคาเพียง 19,500 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริง ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อโครงกระทิงแดง KS72 จากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับโครงกระทิงแดง KS72 สภาพสวยสีสันงามๆคันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่ 2 เป็นโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางตัวนูนแบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เอาคลัตช์เดิมออกเบรกนอกนะคะ เป็นวินหน้า 8 นะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับราคา NC 131 เกียร์กลางตัวนูนแบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ 26,500 บาทนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริง ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าและค่าจัดส่ง 0946022291 นะคะ เบญจวรรณอยู่คล้ายนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ จากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ